แหมของมึงอ่ะหน้า
สวัสดีครับเดี๋ยวผม
มันไม่
จอ
Mr. PremTV 55ครับผมมาอยู่กับ
เห็นดีตรงไหนเลย
ด
เกม Minecraft
ี
ไม่ดี
map Dead by Daylight ได้เองครับผม
ดี
ไม่ดี
ถ้าไม่ดีเอามาให้กูดิ
อย่าเถียงไม่ต้อง
เอาละครับกูขอพูดก่อนได้ไหมอีก กูพูดจบแล้วมา
เออมึงตัวไหนตัวแรกใช่ไหม
โอ้
Trapper ครับ
เฮ้ย Trapper ต้องมีกับดักกูจำได้
แต่ไม่มีกับดักเฮีย
มาเดี๋ยวกูเอาให้ก็ให้ จำได้กับดักของมันเป็นอย่างนี้เว้ย
กูคือ Trapper กูคือ
ฮะ
Trapper
ได
เฟรม
อ้าวทำไมกูออกมานอก
้
map อ่ะ
เฟรม
เนี่ย
เจนมึงต้องมาลงคลิปให้กู
What เอ้ากูไม่ให้กูผิดเหรอฮะ
ไหนกับดัก
ไม่ผิด
เออ
เอ้าทำไมเอ้า
มึงผิดมั้งไอ้เหี้ย
มึงจะบินน้ำเฮียอะไรอะ
โทรศัพท์มึง
น้ำยามันเล่น
มึงปิดเลยมึงปิดเลย
โทรศัพท์เฮงซวย
ให้ทำไมกูไม่มี skill เฮียอะไรเลยวะ
เออ
Trapper เนี่ย
skill
ไม่มีเลย
ทำไมพี่เดฟเราไม่เก็บ
อ้าวบินไม่ได้
นี่ไงเดี๋ยวกูให้
ตังค์ ซื้อโทรศัพท์
นี่สร้าง
โอ้
เองอะ
กับดัก
มึงดูนะไอ้เหี้ยยังเยอะ
เฟรมนี่เดี๋ยวสอนสร้างกับดักเบมดูนะ
ขนาดหนูยังเก็บตังค์ซื้อเองเลย
นี่คือที่กับดักนะมึงจะกดคลิกไปเงี้ยเนี่ย
โจ
เฮ้ยเอ็งเอาของไปเก็บดิอาร์ตเอ็งเอาของไอตัวละครเอง
นี่
เก็บแล้ว
ชุดเกาะด้วยชุดเกาะด้วยชุดเกาะด้วย
ต้องใช้ความพยายามมากมายเข้าใจไหม
ฟังกู วางปุ๊บ
ไอ้พึ่ง
นี่ปุ๊บ ใส่อะไรก็อะไรนูไป
เอลชุดกับกู
นั่นดิ
เฮ้ยจะตีกูทำไมเนี่ยเฮียนิว
นี่วางกับดักพอมีคนมาเหยียบ
เลือดไอเจเหลือเยอะ
อ๋อเข้าใจแล้วพี่แบงค์โยนมาเลย
ไหนกับดักแบบไหนพี่แบงค์ขอ
แล้ว
มึงถ้ามึงเดินมาเหยียบแปลว่ามึงโดนธนูยิงนะมึง
ดูหน่อย
มันก็ถ้าแฟนพี่เดฟมา
จะติดพิษเลย
อ้าวมันกูไม่โดนอ่ะ
พี่เดฟหนูเชื่อได้เลยพี่เดฟคง
อ้าวโดนแล้ว
พี่ได้เก็บของให้หน่อยดิ
ไม่มาเล่นกับพวกหนูหรอก
เออเจื้อเอื้อไหนกับดักแบบไหนพี่แบงค์
มานั่งเล่นมานั่งเล่นอยู่
มีแค่อันเดียวใช่ไหม
อาจจะไม่นั่งอยู่ตรงมุมนู้นก็ได้
ขอทุบทิ้งก่อนแล้วกัน
อาจจะไปนั่งอยู่ตรงที่พุงย่างกูไม่ได้
มากูขุดให้เนี่ย
เร็ว
แล้วก็
เฮ้ยพวกมึงรีบไปดิพวกมึงรีบไปดิ
ลมก็พัดแล้วมันก็สั่นไหว
ไปแล้วนะ
ลมพัดไป
ไปนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว
มันจะสั่นดังปุ๊บปุ๊บ
ตัดต่อหนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยอย่าพึ่ง
กระเป๋าผู้
สอง
นิวอย่าพึ่ง
หญิง
สามสี่
เป็นสารส้มนะครับ
ห้าหก
เออแล้วไฟอ่ะ
เจ็ด
ไฟอ่ะ
แปด
ไฟก็ขอเพลิง
เก้าสิบ
ขอเพลิงก็ปักหน้าแล้วก็ให้หยุด5
11
วิแล้วก็เราก็วิ่ง
12
หมายถึงว่าซ่อมเครื่องไฟอ่ะ
13 14
เออน่ะกูรู้เชื่อกู
15 16
ส่วนเนี่ย
17 18 19 20 มาแล้วนะเว้ยกูมาแล้ว
ถ้าเกิดฆาตกรถ้าเกิดไฟฉายอ่ะ ถ้าไฟฉายส่อง ศัตรูคือเอาท็อตวางอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วกูมองเขา
ไปเพื่อความมัน
เอสเปรสโซ่เอสเป
ไม่
ได้นั้น
รสโซ่นิวระวัง
ไอ้นิวมึงย่อเลย
ย่อสายย่อสายย่อ
กูจะได้
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงโดด ไอ้นิวลองฟังสองทีแล้วไอ้นิวไปหาตะขอเลยไอ้นิว
ไปเรียกเจนมาอีกทีดิ เรียกเจนเอ้ยไปเรียกไอ้เฟิร์นหน่อย
มึงไปตะขอเลยไปหาตะขอเลยมึงอ่ะ
ทำไมต้องเป็นหนูเนี่ยเขาก็ออกมาตอนนี้กี่โมง
4 โมง
มันใครอ่ะเห็นนะเว้ย
มันไม่ยุ่งกับกู
เฮีย
4:17
เห็นไหมเชื่อริวยังเรียกหน่อย
ไปไอ้สัตว์ได้ละเครื่องนึงไอ้เหี้ย
อยู่เจอเกียวคุเลย
ริวจิตสัมผัสบกพร่องทางการเงิน
เออ
ไปแล้วโว้ย
ไปยังขอยืมจักรยานไปตามพี่เฟิร์นนะ
โอเคลูก
สายย่อ
อะไรเนี่ยแรปเปอร์พ่อมึงวางกับหลังเนี้ย
เฮ้ยวางอย่างวะพี่แบงค์
กดย่อดิ
อ๋อระวัง
เออ
เอ้ยโง่
เฮ้
ต้องมีคนโดน
กูฝากโทรศัพท์ในกระเป๋ามึงห้ามไม่ใครเด็ดขาดยกเว้น
อันนี้ปั่นยังมันอะ
โอเค
กูคนเดียว
เจ๊บุ้มมาวะ
มีใครเข้าเครื่องกลางงั้นเหรอ
บุ้มมาวะ
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะพวกมึงไปซ่อมพี่อะไรกันแถวนี้
ถ้าเครื่องแบบไอ้แตกแต่อันนั้นนะกูเอาแน่นอนอ่ะเอาไอ้ดีการ์ดใส่ไอ้แจ่มเลยเครื่องนั้น
พี่แบงค์
อ่ะโทษดิ
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่กด generator อ่ะ มันไม่สว่างเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย generator มันกดยักษ์ไอ้เหี้ย
อ๋อ เดี๋ยว
ไปแล้วไอ้เหี้ย เครื่องนี้ระเบิดเลย
ไปไหนกันหมดวะ
ไอ้ควย
ยองยองอ๋อนี่มันตู้นี่ว่ะประตูโดเรมอนด้วย
เอ้ยเหี้ย
ประตูที่ไหนก็ได้
เอ้ยไอ้อาร์ตไอ้เหี้ย
อย่ามายุ่งกู
ถ้าตบ พลาดต้องมีติดสตันบ้างอยู่วะเปรม
เออ มึงย่อเลยตอนที่เออมึงไปแขวนเลยมึงไปแขวนเลยไอ้นิว
เออ
ซ่อมไม่เสร็จซ่อมไม่เสร็จเว้ยซ่อมไม่เสร็จ
มันโดน
แบงค์กูซ่อนมาแล้วเครื่องนึงอย่าให้ระเบิดนะเว้ยกูจะไปแขวน วันเดือนปี
มึงกล้ามาช่วยเปล่าไอ้สัส
เดี๋ยวดิเปรม เดี๋ยวแป๊บนึง
อะชึบ
ไอเดดพู
มีการเฝ้าได้นะเว้ยเฝ้าดิเปรมเฝ้าดูสิ
ไอ้เหี้ยจะล่วงแล้ว
เปรมดูดิ
ลาก่อนดิ
จะล่วงแล้ว
อาร์ตลาก่อนเพื่อนกูจะไม่ลืมนาย
แปมกูจะล่วงแล้ว
มีการเฝ้าได้นะเว้ย
เอ้ยมึงซ่อมไม่ได้สิ
เออไอ้เหี้ย
ไอ้อาร์ตตายแล้วไอ้อาร์ตมันสามารถเดินมาดูได้นะเว้ย มึงสามารถเดินมาดู
ไอ้นิวตายยังอ่ะ
ไอ้นิวตายแล้วไอ้นิวโดนกูแขวนแล้วทำไมไอ้
โอ้ยเหี้ยสภาพกู
อ้าวมึงรอดได้ไงวะ
หลุดไง
อ๋อมันหลุดมันดิ้นเหี้ยอะไรมันดิ้น
มันดิ้นได้
อ้าวดิ้นหลุดเหรอ
สัตว์กดยากที่หา generator
ไอ้เหี้ยดิ้นได้ยังไม่บอกกูเดินแล้ว
เออบอกกู
แต่ว่าฆาตกรอ่ะเฝ้าอ่ะเพราะ
นี่ไงมันต้องตายประมาณกี่ครั้งมาเปรมสองครั้งอะ
ดิ้นได้แค่ครั้งเดียว
เอ้ยอย่ามาบอกดิเฮียคนจีนเหรอ
ครั้งเดียวอะ
เออ
พี่แบงค์อยู่ไหน
ถ้าเกิดโดนอีกทีถ้าเกิดโดนมุดโดน
พี่แบงค์อยู่ไหนพี่แบงค์ตายเอง
หรือไม่ก็
เจอ skill
เห
เหลือใครเนี่ย
ลือแต่ไอ้นิวกับพี่แบงค์แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปล่าให้กูตายแล้วกูบินดู
พี่แบงค์ โดนต้นยอดดิพี่แบงค์ลืมแล้วเหรอ
ต้องเดินดิต้อง
โอ้
เออ
เดินเนี่ย
พี่เออดีกว่าเดินดีกว่าเดินดีกว่าไหมเดินดีกว่าไหม
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครบิววะ
เออมึงไปแขวนเลย
โอ้ยเหี้ยบินโคตรไวเลย ไอ้เหี้ยบินโคตรไวเลยนิว
ไปเลย
นิวมาช่วยกูหน่อย
แล้วทำไมนิวมันมีไอ้เนี่ย
หลับให้สบายนะพี่แบงค์
ที่แม่งวิ่งเร็วที่หมายเลยนิวอะ
พี่แบงค์หลับให้สบายนะ
อย่าวิ่งเร็วด้วยไง
ดิ้นดิ้นต้องดิ้นไอ้เหี้ยนี่วางกับดักตรงหน้ากูเลย
หลับสบาย
ปูเสือที่นอนปูเสือ
เฮ้ยดิ้นต้องดิ้นต้องดิ้นต้อง
หลับไปสบายนะพี่แบงค์
ไปละเครื่องหนึ่ง
ดิ้น
เออพี่แบงค์เอาพี่แบงค์มาให้กูหน่อยดิ
อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็
ดิ้น
ใครมันเนี่ยยังวิ่งอยู่เนี่ย
หลับให้สบายนะพี่แบงค์
ไม่เอาเพราะกับดักมันมีกำกัดอุ้ยดิ้นดิ้นออกให้ได้ดิ้นออกให้ได้
ดิ้นเหรอ
เฮ้ยทำไมมัน
ดิ้นเหรอ
โอ้
เฮ้ยต้องดิ้นออกให้ได้เลย
ย
ถ้าสมมติว่า
ดิ้นเหรอดิ้นทำไม
แบงค์กำลังดิ้นแล้วเปรมถ้าสมมติว่าเปรมกำลัง
ตกมาดูกับดักด้วยนะพี่แบงค์
เปล่ากูตายแล้ว
เออ
ตายต้องดิ้นออกให้ได้
มึงล่วงนะแบงค์
ดิ้นทำไม
ไอ้ดิ้นได้เว้ย
ดิ้นทำไม
วิ่ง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 
เอสเปรสโซ่แบงค์เอสเปรสโซ่
ดิ้นทำไม
อีกครั้งเดียววิ่ง
เดี๋ยวกูบินดู
ไอ้เนี่ยช่วยกู
ตอนนี้คุณแบงค์ทีวีกำลังวิ่ง
นิว
นิ
4 คูณ
ตายแล้ว
100 นะครับ
วช่วยกูด้วย
เออ
กำลังวิ่ง 4คูณ 100
มึงด้วยนิว โอเคไอ้นิวมึงไปแขวนเลยมึงไปแขวนเลยมึง
อุ้ยปิวอย่างเงี้ย
นิวเดี๋ยวกูไปช่วย
แบงค์ทำอะไรตรงนั้น
อ่ะพี่แบงค์โดนสองทีแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่โดนไอ้นิวตบเมื่อกี้นี่
เฮ้ยไปไหน
ทำอะไรเอ้ย
ไป
โอ้ยเกือบโดนกูตบ
เออ
นิวเดี๋ยวกูไปช่วยนิวอยู่ไหน
กำลังวิ่งตาม
เฮ้ยอย่า
มาช่วยแล้วออกมาเลยออกมา
อย่า เหี้ยอะไรนิวอีเหี้ย มึงจะออกมาจะไหมนิว
มึงยังไงวะ เอาไอ้ยี่นี่กระโดดมาไง
โอ้ยอย่าตีดิ
ไอ้บัตเตอร์ไอ้แท็บเตอร์ไอ้แท็
โอ้ยโอ้ย
เหี้ยกูบินเลย
บเตอร์
มึงตีไม่ได้พี่แบงค์ลืมแล้วเหรอครับ
หายกูมีไฟฉายไง
เอ้ยอะไรอยู่บนฟ้าเปล่า
อ๋อภาษาแบบสองเอสเปรสโซ่
เออสองทีแล้วพี่แบงค์ไปแขวนเลย
ป ลาตั้งโกเอสเปรสโซ่ปลาตั้งโกว่า
แขวนคราวนี้พี่แบงค์ตายเลยนะเว้ย
เฮ้ยดูมีคนบินได้
ยังมีโอกาสยังมีโอกาสดิ้นไว้อ้อย
โอกาสดีมึงตายแล้วพี่แบงค์
ดิ้นก็ตายเลยเด็ก
ตายไปเลยไป
นิวไหวเปล่า
โอเคเดี๋ยวตายนิวไอ้นิว
เอเปโซแล้วนิวเฮ้ยไอ้นิวสามารถมุดท่อหนีได้มีท่อไหม
มีมั้งไม่รู้
ถ้าไม่มีขุดเลย
เฮ้ยเจอนิวแล้ว
ไม่อยากขุดเลยกูว่า
ไม่ต้องมีท่อไอ้เปไม่งั้นมันก็โกงดิ
กูหาก่อน
เออช่างมัน
มันต้อง
ท่อตรงไหนวะ
หาท่อมัน
กูหายที่นิวอยู่เนี่ยนิวหาย
โอ้ไอ้เหี้ยตกมาล่วงเลย
ไอ้นิว
ท่อเสียไง
กูเจอมึงแล้วนะนิว
เฮ้ยนิวหาท่อเร็วเดี๋ยวจะได้หนีเปมนะ
นิ ว
ท่ออยู่ตรงไหนวะแบงค์
นิวจ๋าไอ้นิวอย่าตีกูนะมึงตีมึงโกง
เจอนิว
แบงค์ท่ออยู่ตรงไหนหาเจอยัง
โอ้ยไอ้นิวอย่าตีกูมันโกง
ถ้าไม่มีมึงก็สร้างนี่เลยสร้างท่อเลย
ทำไมนิวมีอาวุธวะ
ไอ้นิวแม่งโกงไง
นี่อะไรพี่เอ็กมันนี่ไว้ขุดนี่ไว้ขุดหาหนีนี่ว่าหนีแบบไปเปิดท่อ
มาเล่นแบบนี้ดีกว่า
โอเคนิวโดนตีสองทีแล้วไม่ใช่เหรอ
กูเล่นแบบนี้ดีกว่าเปรม
มากูเป็น
นิวมึงไปแขวนเลยนิวมึงไปแขวนเลยนิว
งั้นทำไมไม่ให้แขวนข้างบนวะมันจะได้มีเวลา
ตายแล้วไอ้นิวแขวนทีเดียวตายแล้วตอนน่ะ
ไอ้นิวมึงไม่ต้องแขวนแล้วมึงโดดลงลาวาเลยมึงตายแล้วเพื่อน
เพราะมึงอยู่คนเดียว
บ้านกูขอเป็นแทนนะ
เออพี่แบ๊กเป็นแทนเดี๋ยวกูเอาของไปเก็บด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ
ไม่ก็บอก
เจอไปครับผม
ว่าแค่ติดต่อเอ้ยไม่แค่ก็แค่ต่อ part ไม่เลยหรอก
เออแล้วขอผมขอพาไป part หน้านะครับ
ครับตะไคร้ต่อ part ต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
เจอปืน
Like a Hellcat.